สายเนื้อแนะนำที่นี่สามโคก
อันนี้ขอบกระเด้ง
กระด้ง แต่กะเพราดีอะ
นี่นะอร่อย
ดีดีทุกอย่างเลย นี่ปลากิริ้วนี่ อันนี้เช็ดหน้าได้ไหมไม่ได้
ได้
ได้เอ้าลองหน่อยลอง
เพื่อน ตานไหน
อืม ฟิวลวกจิ้ม กะเพราพริกแห้ง
คือเราไม่ค่อยชอบกะเพราแบบแห้งๆนะ
อืมเนี่ยกะเพราเออใช่กะเพรา
ชอบแบบมีน้ำพริกฉ่ำๆนิดนึง
กะเพราเนื้อเปื่อยแนะนำให้สั่งเลยอันนี้ดีจริงไม่ได้โกหกอร่อยอร่อยจริงเนื้อเปื่อยจะเหนียวไหม
ยุ่ยอะไรนี่
ถึงแล้วถึงแล้วนี่มาพี่ยุกยิกนี่เป็นไงแล้วมาอีกแล้วดูดูดูนี่ร้านนี้เป็นไง
มาอีกแล้ว ยังไม่เคยมาไงยังไม่เคยมาไง
อ้าวเหรอ
เฮ้ย
รีวิวเขาว่าดีเดี๋ยวลองดู
ใช่ ดูมีหม้อไฟมีอะไรวะลวกจิ้มอ่ะ
เออ ใช่เดี๋ยวไปดู อ่า นี่ก๋วยเตี๋ยวที่บอกที่เขาขายอะไรบ้างครับ
ขายมีหม้อไฟกะเพราก๋วยเตี๋ยว
หม้อไฟหม้อไฟกะเพราก๋วยเตี๋ยว
แล้วก็เกาเหลาค่ะ เตี๋ยว เกาเหลา
เนื้อล้วนๆมีหมูตุ๋นด้วยมีหมด
มีหมูด้วยค่ะ หมูตุ๋นหมูสดลูกชิ้นเนื้อก็จะมีพวกเครื่องในอันนี้ห้าสิบบาท
ดู อันนี้จานเท่าไหร่ครับ ห้าสิบบาทดูอ่ะเนื้อวันนี้ขาดแค่
ขายแค่เอ็นแก้ว
เอ็นแก้วเสียดายเราพลาด
ใช่
อ่ะเดี๋ยวลองดูนี่ กะเพราเนื้อเปื่อย
กะเพราเนื้อเปื่อยดีกว่าพี่
เอาเป็นน้ำเปล่าหรือว่า
สองเลย
สองเลยครับ
พร้อมพร้อมกับพร้อมหม้อไฟหนึ่งหม้อ
ราดข้าวนะ
อ่ะ
โอเคค่ะ
นี่ดูเป็นไงแต่น่ากินนะดูดิ
น่ากิน
หม้อไฟหม้อเท่าไหร่ครับ
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบบาทพี่ว่าคุ้มไหมครับ
คุ้มค่ะ
คุ้มอ่ะแล้วอร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
อร่อยนี่เป็นไงรับประกันแล้วนะดูดิเนี่ยเราชอบหาร้านแบบเนี้ยแบบมันดูแบบราคาเข้าถึงได้อะจริงๆก็มีเอ็นเข้าไปด้วย
ใช่
แต่เอ็นหมด
แต่วันนี้เอ็น
เพราะปกติให้อย่างนี้เลยเหรอ
ให้อย่างนี้เลย
โอ้ยเยอะนะนี่โอ้ดูดิ นี่เขาเรียกว่าอะไรครับ
อันนี้เป็นผ้าขี้ริ้ว
เราเช็ดโต๊ะได้ไหมเอาไม่ได้
เออเมียกูกดอยู่เมื่อคืน
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้ยยักษ์ดูดิเขาให้เยอะมากเลยนี่
เออแน่นไปอ่ะแน่นมากอ่ะโอ้โห
ดูดิ อันนี้คือหม้อร้อยแปดสิบบาทนะดูดิวันหนึ่งขายหมดไหมครับ
หมดค่ะ
หมดนะครับดูคุ้มมากอันนี้มีอะไรบ้างครับในนี้
อันนี้มีขอบกระด้งแล้วก็เนื้อเปื่อย
ขอบกระด้งเนื้อเปื่อย
ลูกชิ้นเอ็น
ลูกชิ้นเอ็น
แล้วก็ไส้
ไส้
ผ้าขี้ริ้วแล้วก็หมา
ผ้าขี้ริ้วลูกชิ้น
หมา
ม้าม โอ้โหนี่ผ้าขี้ริ้วนี่เช็ดได้ทั้งร้านเลยนี่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ยักษ์กินหมดไหมเนี่ยวันนี้
หมดครับหมดครับ
หมดอยู่แล้ว
ผมหมดทุกงานเลยนะครับ ผมไม่มีเหลืออยู่แล้ว
ไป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 กินกันดีกว่า สวัสดีครับวันนี้มาพบกับรายการที่นี่ปทุมธานีนะนี่วันนี้เราจะพามากินนี่นี่หม้อไฟนี่อยู่ในสามโคกนะพี่ยักษ์เขาแนะนำมานะ
สวัสดีครับผม ที่นี่ปทุมธานี นี่ เอ้ ย
น่ากินมากเขาให้เยอะจริงๆนะแต่ตอนนี้ไฟดับ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่กะเพรานี่เจ็ดสิบเจ็ดสิบบาทเนื้อเปื่อยอ่ะนี่ดูดูเนื้อเขาดิ
เจ็ดสิบบาท
เนี่ย หอมแล้วนี่
สบายใจ
อืมอร่อยเจ็ดสิบบาทแพงไหม ไม่แพงนะ
อืมเนื้อนะ
เนื้อนะ
คือเนื้อ
มาหาเจอได้ไงเนี่ยร้านเนี่ย
เจอมานานแล้ว
หรออุ้ย
ปีสองปีแล้ว
นี่
แต่ยังไม่ได้เข้ากิน
เฮ้ย อันนี้เขาเรียกไส้ อืม
อืมอร่อยมากครับคุณผู้ชมอืม
อืม อืม
อันนี้คืออะไรนี่คือม้าม
สายเนื้อแนะนำที่นี่สามโคก
อันนี้ขอบกระเด้ง
กระด้ง แต่กะเพราดีอะ
นี่นะอร่อย
ดีดีทุกอย่างเลยก็ feel เกาเหลาด้วยเอาอันนี้ลงมากินได้ อืม
เฮ้ยน้ำก็อร่อยหรอไม่มีกลิ่นเลยนะทุกคน ลองเลย
กะเพราพริกแห้ง ไม่ชอบรสชาติเนี่ยมีความหวานนิดนึง
คือเราไม่ก็ชอบกะเพราแบบแห้งๆนะ
อืมเนี่ยกะเพราเออใช่กะเพรา
ชอบแบบเป็นน้ำ ฉ่ำๆนิดนึง
นี่ผ้าคีริ้วนี่ อันนี้เช็ดหน้าได้ไหมไม่ได้
ได้
ได้เอ้าลองหน่อยลอง
เพื่อน
อ่ะพี่ยักษ์ลองเลยนี่ กินเลยกินให้ดูเลย
มันก็กรุบกรับกรุบกรับไงให้เรียกว่า ตามสไตล์ฮะ
อุ๊ยให้เยอะมากนี่ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ขอบกระด้งอ่ะ
อ๋อนี่ของกระด้งกินให้ดูนี่
อืม เฮ้ยน่าจะดีก็ดีป่ะ
อืม เนื้อเปื่อยจะเหนียวไหม
ยุ่ยอะไรนี่
เห็นไหม อือหือ
เฮ้ยว่าเราลองทำน้ำจิ้มไหม
ไม่อร่อย อ่ะลอง
ลองนะ
นี่พริกช้อนหนึ่ง นี่น้ำส้ม สองช้อนนำไปก่อน นี่แล้วก็น้ำตาลเออของผมนี่สูตรนี้สูตรผมนี่แล้วก็ไปอย่างงี้ แล้วก็ไปโคเลโคเลกันนี่
เฮ้ยต้องใส่น้ำซุปด้วย
อ๋อน้ำซุปต้องตามมา
ใช่น้ำซุปน้ำซุปเกาเหลา
นิดนึงอ่ะนิดนึง
ช้อนเดียวพอ
นี่ช้อนหนึ่ง แล้วเราก็นี่แต่เนื้อเปื่อยดีเวอร์ นี่
ส่วนกูยังปรุงไม่เสร็จ ปานหน่อย
อืม ฟิวลวกจิ้ม
ลองว่า
อร่อยอ่ะ
เฮ้ยตัวยังไม่ ขออนุญาตชิม ของน้าเอ็มนะครับ
ให้โคตรเยอะเลย
เนี่ยตอนนี้ตอนนี้คือเรากำลังตักเนื้อกินให้มันให้มันลดลงเราจะได้ซดน้ำ
กินไปเรื่อยๆนะ นี่ยังไม่ลดเลยนะ
หืมได้หวานอ่ะ
อืม
เราได้หวาน
คุ้มมาเถอะสองคนอ่ะร้อยห้าร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบจะเป็นข้าวเปล่าก็มีข้าวเตี๋ยวก็มีนะ
ก็คุ้มนะคนมาเยอะนะคนมาเรื่อยๆนะหมดทุกวันนะครับ
วันนี้วันวันนี้วันธรรมดานะครับบอกก่อน
หมดทุกวันนะครับหยุดวันพฤหัสกับศุกร์
แต่วันนี้ขาดเอ็นแก้วไปอย่างหนึ่งอย่างเดียว
ใช่ กะเพราเนื้อเปื่อยแนะนำให้สั่งเลยไม่อร่อยให้ถีบหน้ายักษ์เลยจริง
อืม มาถึงหน้าผมได้เลย
อืม นี่อ่ะ อืมถ้าอยากมาร้านอยู่ในซอยวัด
วัดสแก
สแก
วัดสแกสามโคกนะเพราะมันก็ดูวัดสแกมีมีหลายที่นะ
เหรอ
สามโคกปทุม
สามโคกปทุมธานีเดี๋ยวเข้ามาเลย ร้านอยู่ขวามือเป็น feel บ้านๆแบบว่าร้านไม่ใหญ่มากแต่ราคา เข้าถึงได้แน่นอน
ใช่ หมูวะ
เราตักมากินข้าวมาเป็น feel เกาเหลา ลูกจิ้มก็ได้เกาเหลาก็ได้ น้ำซุปก็อร่อยนะ อืม พูด
อร่อย
จอยจัด กินให้ดูเลยนะ อืม ชอบอ่ะ อร่อยทุกอย่างเลย
อืม
อยากลองสั่งลวกจิ้มมาให้ดูเหมือนกันนะแต่ว่าเดี๋ยวกินไม่หมดแน่เลย เพราะที่บ้านก็ไม่มีใครกินเนื้อเลย ลูกชิ้น อืม
นี่อันเนี้ย
อืม
อันเนี้ย
ไม่ใช่แป้งนะแป้งไม่เยอะนะ กระด้งกระด้ง
แค่ทำจิ้มจริงๆก็อร่อยนะ
อืม อี พี หน้าเราไปที่ไหนดีเนี่ยเราจะไปร้านไหนดีลองเกริ่นเลยมึงว่าแบบมึงอยากพาไปไหนเอาจริงอ่ะ
จริงอ่ะอยากพาไปร้านอาหารป่าร้านหนึ่งนะ
อ่าอาหารป่าเรายังไม่เคยถ่ายนะ
ใช่ กินกันได้กินกันได้หรือเปล่าอย่างนี้ก่อน
น่าลองอยู่นะ น่าลองนะอาหารป่า
อืม
นี่แหละฝากด้วยร้านนี้ชื่อร้านว่า
หนึ่งก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเนื้อตุ๋น
หนึ่งเนื้อตุ๋นหรือเปล่า
แต่ผมมีหมูด้วยนะ
พี่ครับ ชื่อร้านว่าอะไรนะครับ อ๋อเนื้อขึ้นก่อน
อ๋อผมผมพูดผิดผมพูด
เนื้อขึ้นก่อน ชื่อร้านว่าหนึ่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นนะฮะอยู่วัดสแกสามโคกเข้ามาได้อร่อยจริง
เนื้อตุ๋นหมูตุ๋นอ่า อยู่ อยู่ช่วงช่วงประมาณกลางกลางซอย
ใช่เข้ามาไม่ลึกนิดเดียวประมาณ
เข้ามาใช่
สี่พัน กิโลมั้งเข้ามา
ไม่ไม่ถึงน่าจะประมาณสามพันเก้าร้อยกิโลใช่
เอาเหรออ๋อโอเค ลาเหอะรู้จะอร่อยจริงฝากร้านเลยนี่ร้านนี้หนึ่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหมูตุ๋น
หมูตุ๋น
ดี
สามโคกวัดสแก
ดีอันนี้ดีจริงไม่ได้โกหกอร่อยอร่อยจริง
แล้วให้เยอะด้วยนะเกาเหลา
อืม
บอกเลย
ใครว่าไม่คุ้มไม่ว่าคุ้ม
ใช่คือสองสามคนอ่ะมากินแล้วก็ข้าวคนละจานก็คือ จบนะไม่ถึง
ข้าวเหลาจานเล็กเขาก็มี
ใช่
เราอยากสั่งให้ดูว่าหม้อไฟอ่ะคุ้มกว่านะนี่ว่า
ถ้ามาสามคนอ่ะแล้วกินเกาเหลากัน
อืม
เน้นให้
คนละจานอ่ะ
อ่าให้สั่งเป็นหม้อไฟดีกว่า
อืมคุ้มยังไงก็หมดและอร่อยด้วยประเด็นอร่อยจริงไม่จกตา
แต่จริงๆอ่ะมามาก็อย่าสั่งข้าวเปล่าเพราะว่านี่ต้องลองกะเพราเนื้อเปื่อยใช่ป่ะ
อร่อยกว่าทุกที่ อืมใช่ มากินกับข้าวได้เพราะข้าวเขาแยกนะคือเป็นเกาเหลาได้
อืม ใช่
ก็ อี พี นี้ก็ขอบคุณพี่ยักษ์เหมือนเดิมมาเป็นเพื่อนช่วงนี้เหงาก็เลยให้มาเป็นเพื่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะช่องคุณเอมนะครับ
ครับผม
เป็นกำลังใจให้พวกเรานะฮะวันนี้ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
อร่อยจริงอร่อยจริง
ของแท้ของแท้
ไม่จกตานะฮะ
ต่อครับ
หมดครับนี่จะหมดแล้วนะฮะ นี่ เอ็มยักษ์
อ่าขอตัวกินกันนะครับ อืม
กลับมาที่มุมเดิมปีไหนล้างอยู่ตลอดปีนี้ก็ล้างเพราะว่าล้างเองมา เจ็ดแปด ปีแล้วแบล็กซีเหมือนเดิมแต่ยังไม่ต้องตกใจยังไม่ต้องรีบซื้อ ดูสิหน้ามึงจะมันกว่านี้ได้อีกไหม มึงมันเลิศที่สุดแล้วล่ะ นี่ ให้ฟองมันขึ้นเห็นไหม ดูสิว่า มันขนาดนี้จะออกไหมแถมถุงตีฟองทุกก้อนนะคะไม่ได้ช่วยให้หน้าเอียดตึงมีส่วนผสมของวิตามินซีวิตามินอีอะโลเวล่านะจ๊ะเธอจะบอกว่าก้อนเดียวจบไม่ต้องมีรีมูเวอร์หรืออะไรให้วุ่นวาย
ขายมือ
อ๋อไปไกลเลย ว่าไงตากล้องยื่นมือมามาจิ้มดูค่ะว่าเอียดไหมอ่ะนี่ เป็นไงจ๊ะ เป็นไงจ๊ะนอกจากเครื่องสำอางนะคะความมันบนใบหน้า พี เอ็ม สองจุดห้า จัดการได้หมดเรียบใครที่มีปัญหาสิวเสี้ยสิวอุดตันสิวหนองสิวอักเสบหน้าติดสารสเตียรอยด์มีสิ่งสกปรกบนใบหน้าไม่ว่าจะอะไรแบ็กซีเอาอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทจ้ะนี่เจ้าของแบรนด์ขายมาแล้วแปดปีใครสนใจสั่งได้เลยจ้ะ